สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Samurai Paint Thailand นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่ ก็จะมาพ่น swing arm นะครับทำสีระบบ two-coat สีเขียวแก้ว รหัส วาย หก สาม ศูนย์ บวกกับ วาย ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด จะออกมาเป็นยังไง เราเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็หลังจากเตรียมชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา รองพื้นด้วยรหัส วาย สาม นะครับ จะพ่นด้วยกันทั้งหมดหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่เราพ่นรองพื้นเสร็จร้อยนะครับ เราก็จะมา พ่นสีเขียวแก้วรหัส วาย หก สาม ศูนย์ ทั้งหมดด้วยกันหนึ่งรอบนะครับ อันนี้หลังจากที่เราพ่น เขียวแก้วรหัส วาย หก สาม ศูนย์ ไปแล้วทั้งหมดหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะมา ต่อด้วยเขียวแก้วรหัส วาย ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ตัวนี้ก็จะพ่นกันทั้งหมดสองรอบนะครับ อันนี้หลังจากเราพ่นสีรอบแรกเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาในการเซตตัวก็ประมาณ แปดถึงสิบ นาที เราก็จะมาต่อรอบสองนะครับ อันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการเคลือบแลคเกอร์นะครับ เราแลคเกอร์ที่เราจะเลือกใช้ก็จะเป็นตัวแลคเกอร์เงานะครับ รหัส สอง เค ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เราจะพ่นกันทั้งหมดสองรอบนะครับ ระยะห่างรอบละ แปดถึงสิบ นาที เดี๋ยวเราดูตอนพ่นกันเลยครับ